มีแบ็คหรือไม่ไม่มีใกล้จบหรือยังใกล้เข้ามาทุกทีละเกมจากนี้ไปหนูติดจันกำลังอ่อนแรงลงเรื่อยๆการดิ้นระลอกสุดท้ายกำลังหมายถึงหายนะที่กำลังเกิดขึ้นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนคนไทยจะชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นกรณีของทักษิณชินวัตรนะที่ออกมาเกลี้ยวกราด ธาตุไฟแตก อาละวาดไม่พอใจในหลายประการ
อดีตนายก แล้วก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่จะต้องทำงาน รับใช้สังคม ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็ ผมในปีใหม่นี้ก็เลยอยากจะขอให้กำลังใจกับพี่น้องคนไทยทุกคนครับว่า ผมกลับมาแล้ว จะพยายาม ทำหน้าที่คนไทยและอดีตนายก เพื่อคนไทยทุกคนอย่างดีที่สุด เพื่อ ให้พวกเราได้พ้นจาก ทุกข์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะทุกเรื่องเศรษฐกิจ ทุกเรื่องยาเสพติดทุกเรื่องหนี้สิน และทุกการที่เราตก ขบวน ทางเทคโนโลยีซึ่งอาจจะไม่ทัน โลก เราก็จะช่วยกัน ให้ดีที่สุดผมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอให้พี่น้องมีกำลังใจและเราจะก้าวไปด้วยกัน อย่างมั่นคง ขอให้มีความสุขทุกคนครับ แล้วก็จะเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทยด้วยว่า ผมหายไปสิบเจ็ด
ฉันรู้เลยว่าเขาว่าคุณสุริชัย อืมอยากจะโยนเชือกให้มันผูกคอตาย
อา อืม
คุณทักษิณน่ะ พูดกันนะว่าควายนี่ว่าม้าไอ้นี่ก็โคตรพ่อโคตรแม่ล่อล่อพ่อล่อแม่
อืม แล้ว แล้วก็จะฟ้องคนทุกคน
คุณทักษิณชื่อไปเลย
อา
พูดชื่อไปเลยสุริชัยหยุ่นมีอะไรลูกกูบอกว่าวะเอ
อืม อา
อพูดไปเลยแป๊บสิงเงินมีอะไรลูกเราบอกว่าวะ
อา
ถ้าแน่จริงอะนะถ้าไม่แน่จริงให้เรียกว่ากุ้ย
ครับ
สันดานหยาบคนพาลสันดานหยาบพูดจาพล่อยเนี่ยกุ้ย
ของทางเหนือ
คิงกับฮาคือเพื่อนก็
คิงกับฮาขึ้นกูขึ้นมึงอ่ะใช่ไหมฮะเอาลอง
อ่า
แต่ทางหูมันด่าอย่างประสวนห้องเป็นเรื่องธรรมดา อัน เป็นตอนเท่ามาเนี่ยนะ นิสัยมันเปลี่ยน คือใจมันเย็นขึ้น แต่ว่า เพียงแต่แหงมาก็แหงไปเลย คิงเล่นฮาจะเล่นคิงห้องบ่า คิงอย่ามาเล่นกันฮานะ หาลำคาญมา โคตรพ่อโคตรแม่อย่างเหลือบ่า ที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเตรียมรับเงินหมื่น วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เงินหมื่นสำหรับคนอายุหกสิบขึ้นไปมาแล้ว ส่วนคนที่ต่ำกว่าหกสิบเนี่ย กำลังรอ ไอ้ซอฟต์แวร์ให้เสร็จระบบเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยก็จะมาก็จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั้งระบบ นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่น้องกลับมามีอำนาจการจับจ่ายใช้สอยอีกครั้งหนึ่ง นะ
ลองไปฟังครับคุณทักษิณพูดถึงเรื่องนโยบายในการแจกเงินไว้ยังไงบ้าง
เติมเศรษฐกิจให้แข็งแรงเสริมสร้างเศรษฐกิจให้แข็งแรง นะครับทำอะไรที่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่เอาเงินไปจ่ายเอาเงินไปแจกไปอะไรเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อนนะ นะถ้ามีปัญญาเขาไม่แจกเขาจะใช้วิธีการที่สร้างเศรษฐกิจใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันแข็งแรงแล้วก็ให้ ท่องเที่ยวมันกลับคืนมาทำเรื่อง ให้มันง่ายเถอะ
อ่ะนี่นะฮะก็คือคำพูดของคุณทักษิณก่อนหน้านี้แต่แน่นอนแหละมันก็ไม่สามารถเทียบกันได้
การเดินสายหาเสียงของทักษิณ ในส่วนของภาคอีสาน นะครับซึ่งการหาเสียงรอบนี้เกี่ยวข้องกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับซึ่งเพื่อไทยมีการส่งสจเนี่ย แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย เข้า ลงชิงแข่งขันด้วย นะครับสนธิยานะซึ่งเป็นคนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ ไปยื่น นะ ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการ เลือกตั้งนะ คณะกรรมการการเลือกตั้งนะเพื่อที่จะให้มีการเอาผิดกับทักษิณ ที่นำสถาบันพระมหากษัตริย์ ไปทำการหาเสียงปราศัยซึ่งขัดต่อระเบียบ นะครับ ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับและการเลือกตั้งส่วนกลาง นะซึ่งที่ผ่านมานะก็มีคนถามว่ากกต.ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับทำไมยังนิ่งเฉยไม่มีการเอาผิดในประเด็นดังกล่าว นะครับนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่าทักษิณก็อาละวาดโวยวายอย่างหนัก นะครับด่าคนที่มาด่าลูกของตัวเอง จะด่าลูกฉันทำพ่อของเหรอนะด่าแรงทักษิณเกรี้ยวกราดในรอบนี้บางคนบอกว่าฟิวขาด บางคนบอกว่าทักษิณกำลังมีแบ็คดี เอาล่ะใครที่กำลังคิดว่าทักษิณมีแบ็คดีเนี่ย คุณเลิกชุดความคิดนี้ได้เลย ถ้าทักษิณมีแบ็คดีจริงทักษิณคงไม่โดนหนึ่งหนึ่งสอง ทักษิณมีแบ็คดีจริงทักษิณคงไม่โดนยึดพาสปอร์ตทั้งหมด ถ้าทักษิณมีแบ็คดีจริงคดีที่ยี่สิบสอง นะ ที่โดนโดย สนธิยาซึ่งเป็นคนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็คงจะไม่เกิดยี่สิบสองคดีที่เกิดขึ้นตอนนี้ นะครับถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีตกกรณีเรื่องคุณสมบัติอุ๊งอิ๊ง นะครับที่มีคนไปยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งหลักคิดดังกล่าวเนี่ยสนธิยาไปยื่นแต่ยื่นไม่ได้ครับต้องศาลก็ชี้ว่าต้องไปยื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินก่อนนะตามกระบวนการแล้วศาลจึงจะพิจารณาเรื่องของคุณสมบัติกรณีถือครอง นะครับสนามกอล์ฟอัลไพน์นะครับว่าผิดหรือไม่กรณีการแต่งตั้ง นะฮะณัฐวุฒิใสยเกื้อว่าผิดหรือไม่อันนี้ต้องไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินก่อน แต่สิ่งที่ทักษิณกำลังเกรี้ยวกราด นะ กำลังธาตุไฟแตกปัจจุบันนี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมเรียนย้ำมีคนถามนี่มีใครสนับสนุนใครเป็นแบ็คใครอยู่เบื้องหลังทักษิณหรือเปล่า ผมยืนยันว่าไม่มีย้ำอีกครั้งว่าไม่มี นะครับ ตอนนี้มีแต่คนรักทักษิณมากขึ้นนะโดยเฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงนะที่ปรากฏว่าตอนนี้นำโดยจตุพรพรหมพันธ์ไปยื่นหนังสือ พยายามที่จะเดินเกมเล่นงานอุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณ เสื้อแดงก็กำลังซัดทักษิณด้วยกันเองแล้ว นะครับ การที่เขาเป็นแบบนี้ธาตุไฟแตกแบบนี้ด่าพ่อล่อแม่แบบนี้ นะฮะ แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีการทุจริตทั้งที่เขา ขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย ว่ายอมรับผิดและได้กระทำความผิดจริง นะในกรณีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มันส่งผลทำให้ ทุกอย่างชัดเจนขึ้น นะครับ เขาบอกว่าเขารวยมาก่อนมีเงิน หกหมื่น ล้านบาทซึ่งมีการตรวจสอบพบภายตั้งแต่เข้าดำรงตำแหน่งนะฮะแล้วก็มีการรายงานที่ปปช.มีเงินอยู่เพียง สองหมื่น ล้านบาทเท่านั้น นะครับตอนนี้มันรวยเพิ่มขึ้นมาจากไหนไม่รู้มันอาจจะ เสกขึ้นมา ลูกก็พิเศษก็เสกมา รวยกว่าโจไบเดนด้วยซ้ำไป นะครับก็คงอาจจะเป็นความสามารถพิเศษของเขานะนี่เราก็ว่าไม่ได้นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมเขาเป็นแบบนี้ สาเหตุที่เขาเป็นแบบนี้หุ้นส่วนคงเห็นนะทุกอย่างมันงวดหมดละงวดเข้ามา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  สถานการณ์ตอนนี้มนุษย์ติจันนะ กัดอาละวาด เล่นงานทุกฝ่ายด่าสลุวาดเล่นพ่อล่อแม่ นะฮะไม่สนอะไรทั้งนั้น นะที่ผ่านมามีความพยายามของคนบางคนบางกลุ่มบางพวก พยายามติดต่อสถาบันอ้างสถาบัน นะให้ได้เพื่อจะมาช่วยเขาแต่ไม่มีใครช่วย ก็เลยมีการพยายามส่งสัญญาณ อ้างมามารับใช้อย่างนั้นอย่างนี้ นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทุกอย่างมันงวดมาแล้ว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  นะครับวันนี้ก็เลยคนมีคนรักทักษิณมากขึ้น นะครับการแจกเงินเขาก็จะทำทั้งที่ผิดกฎหมายคือทักษิณไม่ได้เป็นคนกระทำผิดกฎหมายอย่างที่ ร้อยตำรวจเฉลิมบอกไว้ไม่เคยไม่เคยกระทำผิดกฎหมายแค่ทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามเท่านั้นเอง นะฮะ บางคนบอกว่าอยู่เหนือกฎหมายแล้วบอกไม่ใช่เหนือกฎหมาย นะกฎหมายมาห้ามแต่ทักษิณเขาอยากทำแจกเงินนะกฎหมายห้ามรัฐธรรมนูญห้ามแต่เขาจะทำลูกเขาเนี่ยเรื่องจริยธรรมอ่ะ ลูกเขาก็ไม่ผิด แต่กฎหมายห้ามไว้ นะคนไทยควรจะรู้นะ นะฮะ ร้อยเอกเฉลิมยุ่มลงเคยพูดเรื่องนี้ไว้ นะครับอย่างไรก็ตามผมเรียนว่าตอนนี้ธาตุไฟแตกใช่ไหมใช่มีแบ็คหรือไม่ไม่มีใกล้จบหรือยังใกล้เข้ามาทุกทีละเกมจากนี้ไปหนูติดจันกำลังอ่อนแรงลงเรื่อยๆการดิ้นระลอกสุดท้ายกำลังหมายถึงหายนะที่กำลังเกิดขึ้นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนคนไทยจะชนะแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น